สวัสดีค่ะดาวนะคะ จากมิซูสายไหมวันนี้ดาวจะพาลูกค้ามาชมรถมิซู pajero sport นะคะคันนี้ราคา 1,389,000 บาทนะคะ เป็นรุ่น prime ค่ะ เรามาชมกันเลยนะคะว่ารถรุ่นนี้ได้ติดอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ จะมีอักษรโลโก้ pajero sport เป็นสีเงินนะคะ หรือสีโครเมียมค่ะ ตัดกับสีขาวมุกเลยนะคะ สีขาวมุกของเราก็เพิ่มที่ 15,000 บาทค่ะ เรามาชมด้านหน้านะคะ ก็จะมีครอบไฟหน้านะคะ ครอบไฟเลี้ยวค่ะ แล้วก็ชุดสเกิร์ตนะคะของไรเดอร์สปอร์ตนะคะ ตามรูป รถเลยค่ะ ส่วนด้านข้างก็จะมีคิ้วล้อนะคะ สีดำเงานะคะ ตัดกับสีตัวรถค่ะ แม็กและยางของเราจะเป็นขอบ 18 นิ้วนะคะ ก็สามารถเลือกแม็กเลือกยางได้นะคะ เดิมมันจะเป็นจุกยางนะคะ เราก็เลยเปลี่ยนเป็นจุกเหล็กให้กับลูกค้าค่ะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นกาบข้างให้นะคะ แต่งหล่อจัดเต็มเลยค่ะ ก็จะมี เบ้ามือจับนะคะ เป็นสีดำเงาค่ะ สีเดียว แล้วก็ หูกระจกของเราก็จะพ่นสีให้นะคะ เดิมมันจะเป็นสีโครเมียม แล้วก็พ่นเป็นสีดำเงาให้กับลูกค้านะคะ ส่วนหลังคาก็เป็นสีดำ เงานะคะ แล้วก็พ่นให้ค่ะ เป็นสองสีนะคะ ถัดมาด้านหลังเลยค่ะ ก็จะมีชุดสเกิร์ตนะคะ เป็นท่อเหลี่ยมค่ะ แต่งหล่อจัดเต็มให้นะคะ แล้วก็มี ครอบไฟ ท้ายให้ด้วยค่ะ มีอักษรปาเจโร่ด้านหลังด้วยนะคะ ขณะเราเหยียบเบรก นะคะ มันจะเป็นตัวสีแดงค่ะ แต่งหล่อให้แบบนี้เลยค่ะ เราชมรอบๆรถกันเลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้หนึ่งชิ้นจะเป็นฝาครอบถังน้ำมันนะคะ สีดำเงานะคะ ตัดกับสีตัวรถค่ะ แต่งหล่อจัดเต็ม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ อยากแต่งหล่อๆแบบนี้ ก็ทักมาที่โอมิซูป้ายแดงแรงจัดเต็มของเราได้นะคะ หล่อเท่ไม่ซ้ำใครค่ะ สำหรับวันนี้ดาวพาลูกค้ามาชม pajero sport รุ่นนี้ไปแล้ว ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวดาวจะพามาชมว่ารถรุ่นต่อไปมีแต่งอะไรไปบ้างนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะส่วนโปรโมชั่นเดี๋ยวดาวปักไว้ให้นะคะ บ๊ายบาย